วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 7204302 การวิจัยเบื้องต้น ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์ผู้สอน Aj.Kaewjai อาภรณ์พิศาล สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในบทที่ 3 ขั้นตอนการทำวิจัย เนื้อหาของบทนี้จะประกอบไปด้วย 1. การกำหนดปัญหาการวิจัย 2. การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 3. การออกแบบการวิจัย 4. การเก็บรวบรวมข้อมูล 5. การวิเคราะห์ข้อมูล 6. การแปลความหมายและสรุปผลการวิจัย 7. การเขียนรายงานการวิจัย เริ่มต้นในหัวข้อลักษณะของปัญหา ปัญหาที่นำมาใช้ในการวิจัยจะต้องเป็นปัญหาที่ชัดเจน ไม่คลุมเครือ ไม่มีขอบเขตกว้างหรือแคบจนเกินไป ควรเป็นคำถามที่ชัดเจนอยู่ในตัวเอง ทำความเข้าใจได้ง่าย ง่ายต่อการศึกษาวิจัย เหมาะกับเวลา ค่าใช้จ่าย และความรู้ความสามารถของผู้วิจัย ความหมายของปัญหาการวิจัย ปัญหาการวิจัยหมายถึงสิ่งที่เกิดจากความสงสัย ความอยากรู้ในข้อเท็จจริง หรืออยากจะค้นหาทางที่แก้ไขถูกต้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีอยู่ในจิตใจของทุกคน หัวข้อขั้นตอนการวิจัย ขั้นตอนการวิจัยจะประกอบด้วย การกำหนดปัญหาการวิจัย การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การออกแบบการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การแปลความหมายและการสรุปผลการวิจัย และการเขียนรายงานการวิจัย เราจะเริ่มต้นขั้นตอนการวิจัยด้วยขั้นตอนที่ 1 กำหนดปัญหาการวิจัย ซึ่งจะมีรายละเอียดดังนี้ การกำหนดปัญหาการวิจัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการวิจัย การเลือกปัญหาในการวิจัยจะต้องพิจารณาจากความรู้ ทัศนคติ ความสามารถของผู้วิจัย แหล่งความรู้ที่จะเป็นส่วนเสริมทำให้งานวิจัยสำเร็จ ประชากร และวิธีการสุ่มตัวอย่าง การเก็บรวบรวมข้อมูล แหล่งทุน และเวลาที่ใช้ในการทำวิจัยสำเร็จ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาขาที่ตนต้องการศึกษาอยู่ ในการกำหนดปัญหาการวิจัย ผู้วิจัยจะต้องทำการศึกษาในเรื่องดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาลักษณะความเป็นมา ผู้วิจัยต้องทำการศึกษาเนื้อหา ลักษณะความเป็นมาของเรื่องที่เป็นปัญหาในการวิจัย ทั้งในส่วนของที่มา ปัญหา และแนวทางในการแก้ไข 2. การศึกษาโครงสร้างขององค์การที่กำหนดเป็นเรื่องการทำวิจัย บางครั้งอาจจำเป็นต้องศึกษาวิธีการดำเนินการ การบริหาร การเงิน การผลิต เป็นต้น 3. ศึกษาเอกสารและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับหัวเรื่องที่วิจัย เพื่อให้ทราบว่าเป็นปัญหาที่ผู้อื่นได้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ รวมทั้งปัญหาอื่นๆที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ด้วย 4. ศึกษาและปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีประสบการณ์ในเรื่องที่ทำการศึกษาวิจัย และ 5. ศึกษากรอบและทฤษฎี ซึ่งจะทำให้ผู้วิจัยสามารถเห็นความสัมพันธ์ระหว่างหัวเรื่อง ปัญหา และข้อมูลได้ สำหรับการตั้งวัตถุประสงค์การวิจัย จำเป็นต้องกำหนดให้สอดคล้องกับประเด็นปัญหาการวิจัย และเป็นแนวทางในการได้คำตอบเพื่อตอบทุกประเด็นปัญหา โดยการตั้งสมมติฐานการวิจัย ขั้นตอนที่ 2 การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เป็นขั้นตอนการศึกษาค้นคว้า รวบรวมผลงานทางวิชาการจากแหล่งฐานข้อมูลต่างๆ เช่น ตำรา เอกสาร บทความทางวิชาการ และเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหัวเรื่อง หรือประเด็นปัญหาวิจัยที่สนใจทำการศึกษา โดยนำมาวิเคราะห์ในประเด็นแนวคิด ทฤษฎี ระเบียบวิธีวิจัย ข้อสรุป และข้อเสนอแนะจากผลงานวิจัย และเรียบเรียงให้มีเนื้อหาต่อเนื่องกัน ขั้นตอนที่ 3 การออกแบบการวิจัย หมายถึงการกำหนดโครงสร้างต่างๆของการวิจัย หรือองค์ประกอบของการวิจัย คือคำถามวิจัย สมมติฐานการวิจัย ตัวแปรที่จะศึกษา กลุ่มตัวอย่าง การวัด หรือเครื่องมือการเก็บข้อมูล และแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกันและเพียงพอ เพื่อให้นักวิจัยได้ข้อมูล หรือผลการศึกษาเพื่อมาตอบคำถามวิจัยได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่ 4 การเก็บรวบรวมข้อมูล หมายถึงกระบวนการรวบรวมผ่านการวัดข้อมูลของตัวแปร หรือเหตุการณ์ที่เราสนใจที่เป็นระบบ เพื่อที่จะนำไปใช้วิเคราะห์ เพื่อตอบคำถามการวิจัยที่สนใจ ทดสอบสมมติฐานที่ต้องการทดสอบ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ซึ่งขั้นตอนนี้จะกระทำหลังจากที่ผู้วิจัยได้กำหนดกลุ่มประชากรที่จะศึกษา และวิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างแล้ว ผู้วิจัยจะต้องกำหนดว่าจะใช้เทคนิควิธีการใดในการดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่าง ที่เป็นตัวแทนของประชากร เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการนำไปใช้ในการวิจัยนี้ ขั้นตอนที่ 5 การวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการเลือกใช้สถิติให้เหมาะสมกับคำถาม วัตถุประสงค์ และรูปแบบของการวิจัย เป็นการแยกแยะทางความคิดหรือทางวัตถุของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้เห็นถึงองค์ประกอบและความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น การวิเคราะห์ข้อมูลจำเป็นต้องมีองค์ประกอบดังนี้ 1. การบรรณาธิการข้อมูล เป็นการตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ในแบบสอบถามให้มีความถูกต้อง สมบูรณ์มากที่สุด 2. การลงรหัส เป็นเกณฑ์ที่ใช้แปลคำตอบและแบบสอบถามหรือการสัมภาษณ์ให้ออกมาอยู่ในรูปแบบของตัวเลขหรือรหัสข้อมูล 3. การประมวลผล คือการนำเอาข้อมูลที่อยู่ในแฟ้มข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 4. สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ สถิติเชิงพรรณนา และสถิติเชิงอนุมาน สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล สามารถแยกการวิเคราะห์ข้อมูลได้ 2 วิธีคือ 1. การวิเคราะห์โดยใช้ตาราง โดยการนำข้อมูลที่ได้มาทำเป็นตาราง โดยพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการวิจัย ว่าต้องการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งใดกับสิ่งใด แล้วจัดลำดับตารางตามความจำเป็น 2. การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ คือการนำข้อมูลที่เก็บได้มานำมาแปลสภาพให้อยู่ในลักษณะที่จะได้ความรู้จากข้อมูลมากกว่าเดิม ขั้นตอนที่ 6 การแปลความหมายและการสรุปผลการวิจัย ในหัวข้อนี้จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะพูดถึงการแปลความหมาย เป็นการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์มาสรุปสาระเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆในการวิจัย ให้ได้ผลการวิจัยตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย ผู้วิจัยจะต้องแปลความหมายของข้อมูลที่ได้มาเป็นภาษาที่บุคคลทั่วไปสามารถทำความเข้าใจได้ การแปลความหมายของข้อมูลจะมีความสัมพันธ์กับการวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนที่ 2 การสรุปผลการวิจัย ควรสรุปตามความมุ่งหมายของการวิจัย และสมมติฐานของการวิจัย ทั้งนี้เพราะการสรุปผลการวิจัยจะสามารถเชื่อมโยง หรือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความมุ่งหมายของการวิจัย สมมติฐานการวิจัย และสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ต้องตอบประเด็นปัญหาที่ต้องการได้ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการวิจัย ก่อนที่เราจะทำการเขียนรายงานการวิจัย ในขั้นตอนนี้ผู้วิจัยจะต้องนำผลการตีความจากการวิเคราะห์ข้อมูล มานำเสนอและสรุป เป็นภาพรวม ของการวิจัยทั้งหมด วิธีการนำเสนอผลการวิจัยอาจจะทำได้ 3 รูปแบบคือ 1. การนำเสนอด้วยปากเปล่า ผู้วิจัยจะมีการรวบรวมข้อมูลและนำเสนอด้วยวาจาหรือปากเปล่าต่อที่ประชุมของผู้บริหาร 2. การนำเสนอด้วยแผนภูมิหรือแผนภาพ เป็นการนำเสนอข้อมูลหรือผลการวิเคราะห์ที่นิยมใช้กัน ซึ่งมีลักษณะสวยงาม 3. การนำเสนอด้วยลายลักษณ์อักษร เป็นการนำผลงานทั้งหมดของการวิจัย มาเขียนให้อยู่ในรูปแบบของรายงาน ด้วยภาษาที่ถูกต้อง สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย ชัดเจน มีเอกสารอ้างอิง และเราก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของบทนี้ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 7 การเขียนรายงานการวิจัย การเขียนรายงานการวิจัยนั้น เป็นการเขียนอย่างมีแบบแผนที่เป็นแบบสากลนิยม ซึ่งผู้เขียนจะต้องใช้เวลาศึกษาให้เข้าใจเป็นอย่างดี และทำได้อย่างถูกต้อง มีรายละเอียดปลีกย่อยที่เป็นกฎเกณฑ์ของการทำวิจัย เช่น การกำหนดบท การย่อหน้า การเว้นขอบ การเขียนตาราง การอ้างอิง การเขียนเชิงอรรถ การใช้การอ้างอิงอย่างมีเหตุผล และเป็นระบบ มีการวิจารณ์ วิเคราะห์ เสนอแนะ และนำเสนอผลการวิจัย สำหรับการเขียนรายงานนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการวิจัย เพื่อรายงานถึงขั้นตอนการดำเนินการวิจัย ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการกำหนดปัญหา การวิจัย การศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง ระเบียบวิธีวิจัยที่ใช้ และผลการวิจัย ที่ทำให้ผู้อื่นทราบ โดยการเขียนรูปแบบของรายงานการวิจัย และเขียนตามแนวการเขียนรายงานการวิจัย ซึ่งการเขียนจะทำให้ผู้อ่านรู้ถึงปัญหา และรายละเอียดของการวิจัย ที่เป็นลายลักษณ์อักษร อธิบายถึงจุดมุ่งหมายของหัวข้อที่ศึกษา วัตถุประสงค์ หรือปัญหาที่ต้องการศึกษาหาคำตอบ ความสำคัญของปัญหา เพื่อให้ทราบถึงการวิจัยนี้ มีความสำคัญอย่างไรบ้าง ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. เสนอภาพที่เป็นความเป็นจริง 2. สิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการวิจัย และ 3. แสดงให้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดผลอย่างไร เพราะเหตุใด องค์ประกอบของรายงานการวิจัยที่อยู่ในเล่มโครงงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน คือ 1. ส่วนหน้า ประกอบไปด้วยหน้าปก บทคัดย่อ กิตติกรรมประกาศ สารบัญ สารบัญตาราง สารบัญภาพ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของเนื้อหา ประกอบไปด้วย 5 บท บทที่ 1 บทนำ บทที่ 2 หลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วิธีการดำเนินการวิจัย บทที่ 4 ผลการศึกษา บทที่ 5 สรุปผลและข้อเสนอแนะ และส่วนสุดท้าย นั่นก็คือส่วนท้ายประกอบไปด้วยบรรณานุกรมและภาคผนวก บทสรุปในการวิจัย นักวิจัยจะต้องมีแนวทางและมีขั้นตอน เพื่อให้การวิจัยดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งขั้นตอนที่สำคัญมีดังนี้ ขั้นตอนของการเลือกหัวข้อที่ทำการวิจัย ขั้นตอนกำหนดปัญหาในการวิจัย ขั้นตอนการออกแบบการวิจัย ขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนการแปลความหมาย และขั้นตอนสรุปผล สำหรับเนื้อหาในบทที่ 3 ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในบทถัดไป อ๋อ อย่าลืมทำคำถามท้ายบทที่ 3 ด้วยนะคะ